ได้กี่บาทแล้ว
ใกล้ได้เออ
โอ้เก่งจังได้500เลย
<laughs> อันใจยารับไม่นั่น
รับ
เออคิดถึงเดี๋ยวไปเอง ไหวไปเลยเล็ก
ยันหมากๆนะ
ได้จ้ะ คิดไวไปกาต่างนวดไปอีกไทย
เป็นกำลังใจให้หมามี
จ้า
ทุกคนไปกดตะกร้าให้ป้าเกดกันด้วยป้าเกดจะได้มีเงินเยอะ
ได้ จายาจายาหลับแล้วเหรอ รับต่างวันนี่นะ อยู่จินไปแน่
ๆอยู่จินอยู่ข้างบน
น้องกินข้าวเหรอ
กินแล้ว
แกงอะไรอ่ะ
กินที่ห้าง
เออมี FC มาบอกเลยเดียว ว่าน้องไปกินข้าว
รักรักจังหวะ
แค่นี้แหละ
อย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ให้รวยได้เจนนี่
เจอ
เจนนี่ไม่รวยได้เลยเจนนี่นี่ก่อน ใจอ่ะเจนนี่
ไม่หนังนานเจ็บวัน
เจนนี่เธอเป็นอะไรอ่ะเจนนี่ แต่เดี๋ยวพูดซึ้งๆดิแม่ไม่ชอบเลย
โอ้เมเลยว่าแบบขยันวังเนี่ยไม่อยากให้คนว่า
กายันอยู่แล้ว น้องอยากพูดถ้าพูดแล้วมันซึ้งน้องจอพูดซึ้งๆเลี้ยวไหม แล้วแม่กายันมั่งไม่ได้เหรอ
ดีแล้วก็จีแบบซึ่งนี้ซึ่งที่เมขยันไงซึ่งก็เลยลอง
เดี๋ยวขึ้นนะ
เอาคนเรามีอันทำเลยคนแม่ไม่มีอันทำละ ช่วงนั้นแม่ไม่มีอันทำเลยนี่ปัจจุบันนี้แม่มีอันทำแม่ไล่เป็นแม่ก็ดีใจแล้ว
ก็ทำงานเนี่ยมันเยอะๆก็คนจะได้ไม่ต้องมาว่า
รู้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 นี่ทำไล่วันหนึ่งทราบรอบเลยนี่ ไล่เชียงไปหมดแล้วนี่เห็นไหมนี่
เจอไหมเจอไหม
<laughs> ไล่เชียงไปหมดแล้วนี่น้อง อย่ามาเล่นซึ้งดิ ไม่จบเลย
เจอไหมประเทศเจอไหม
น้องอย่าเล่นซึ้งตา
ไม่ชอบให้ใครว่าแม่ไง
เออไม่ผือไหม
เออแม่ก็ขยันต่อไปเนี่ยแม่เกดก็ขยันขายของทุกวันนะทุกคนก็ไปกดตะกร้าแม่เยอะ เฮ้ย อันนี้รี่ไม่อยู่นักไปเลย
รี่ข้าวเพิ่งออกนี่แหละเดียวแต่ว่ามาเม่น มาให้กำลังใจอยู่
หนุ่ยจะบอกแม่ว่าคนเราอ่ะไม่เคยมีใครไม่เคยผิดพลาดนะ แล้วหนุ่ยก็ไม่ได้บอกทุกคนว่าแบบอะไรมันเกิดอะไรละเอียดมันไม่ต้องขนาดนั้นแต่แค่จะบอกว่า ตอนนี้แม่เกดคือขยันมากๆเลย แล้วแม่เกดก็แบบ ทำงานทุกวันอยากให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องรักไม่ต้องเอ็นดูก็ได้แต่แบบไม่ชอบให้ใครแบบ ล่วงเกินก้าวก่ายมากอะไรแบบนี้ เข้าใจไหม อย่าลองตาทำงานไป ไก่ก้อง
แล้วน้องแรงจึงเบอร์
เป็นห่วงไง
ไม่ปลื้อ
ไม่จอบให้ใครว่าได้คนเดียวแม้ตัวเองอะ
รู
ลองมาไงได้ระบาย
ไม่ปลื้อ
เออ จากว่าฉันเดิน
โอ้ยเลย คน คนขึ้นเลยดู หนังหนังไม่ต้องใกล้กล้องนะ เบียร์ใกล้กล้องยิ่งแต่ คนขึ้นช่องบันเลืออะไรดูน้อง ไอเออเมย์สู้อยู่แล้วเมย์ป้านมาเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วแต่ว่าเมย์ไม่อยากบอกน้อง
ก็ดีแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้แม่ทำก็คือ
เมย์ เมย์
ยอมรับความจริงไม่ต้องตอบโต้ใครแล้วก็ ทำงานพิสูจน์ได้ทุกคนเห็นว่าแม่ก็เป็นคนขยันคนนึง
ใช่
แล้วแม่ก็ไม่ได้แย่ทุกเรื่อง
น้องก็เห็นเลยว่า3 เดือนนี้เมย์ไม่หยุดเลย
ใช่เพราะด้วยตีในรองเพราะหน่วยเห็นความขยันของแม่ไงแต่มันอาจ จะแบบมันจะอาจจะช้าสำหรับทุกคนสักนิดแต่ว่าเราก็เห็นมาตลอดนึกออกไหม
ใช่
แต่ไม่เป็นไร
แต่ว่าทุกตายแล้วก็ไม่ต้องโทษใครมันแต่น้องบอกอะไร
ใช่เราก็ต้องตัวเองให้มากๆแล้วก็สู้ต่อแค่นั้นเอง
ตัวเอง ที่เราผิดพลาดเอง
ใช่แต่ว่าก็ เมย์ก็คือไม่ได้แบบ ทำอะไรให้เจนนี่เดือดร้อนนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนแบบ support มากๆไม่ต้อง support ก็ได้กดตะกร้าก็พอ
ไม่ต้อง support หรอกแต่ว่าเมย์ก็ขยันใกล้ทุกวันอยู่แล้วแล้วเพราะว่าเมย์เมียนทำเมย์ก็ดีใจ
เออ
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วน้องเห็นไหมเมย์ไม่มีงานเลยเมย์เล็กหนุ่มตรงกับปีที่แล้วเมย์ไม่มีงาน แต่ปีนี้น้องเมย์ได้ค่ายก็ไงน้องเมย์ก็
รู้แล้ว ใช่คนเราอ่ะมันมีปัญหาชีวิตกันทุกคนแต่ว่าเราต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็ต้องแก้ปัญหา
อะไร
แกเรายอมรับแล้วแกปะนะแล้วเดินหน้าต่อนี่แม่
ใช
ยังมีเจนนี่ลิลลี่มีไอ้เหรอมีว่าเราอยู่ข้างๆตลอดแหละ
่ ไอ้รู้เลยเดียวตอนที่ว่าเมย์ไล่ยูรี่ก็เข้ามาเป็นตลอดเลยเพราะมันเป็นพวกเมย์ น้องก็เข้ามาเม้นเมย์ก็รู้นะ กูเดินไม่รู้แต่เมย์รู้ว่าน้องกำลังเข้ามาให้เมย์ปกป้องเมย์ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงแล้วเมย์ไม่ได้ได้มากหรอกแต่เมย์ขจักรยันแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเมย์ไม่ได้คิดอะไร
ปกป้องให้กำลังใจแล้วก็ให้แม่เดินในทางที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าแบบเข้าใจทางผิดๆทุกคนเข้าใจไหมคือตอนเนี้ยสิ่งที่อยากให้ทุกคนแบบยอมรับในตัวแม่คือแกก็ขยันที่เจนนี่ซึ่งอะไรเจนนี่ดูแกบอกว่านี่แกขยันไง <laughs> แต่แกก็ยังไม่ได้มีตังค์มา